สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ YouTube นะคะที่กดติดตามอ้อยมาในวันนี้นะคะ วันนี้ก็ได้มานำเสนอในเรื่องของการ หว่านข้าวนะคะ ข้าวแปลงนี้เพิ่งหว่านได้ไปเมื่อช่วงต้นเดือนนี้เองค่ะ เพราะว่า ก็ประสบกับปัญหาในเรื่องของ ดินตรงนี้จะเป็นดินเหนียวนะคะ ค่อนข้างเหนียว ทีนี้ตอนแรกว่าจะปลูกอ้อย เอ่อเรื่องการปลูกอ้อยเนี่ยเราไม่ค่อยถนัด ประกอบทั้งเวลานะคะ เรามีงานประจำอยู่แล้ว ก็เลยปรับเปลี่ยนวิธีว่า ถ้าเผื่อว่าเรามาทำแปลงนาข้าวนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตามวิถีชาวนาที่เคยทำมาเมื่อสมัยก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่เขาใช้พื้นดินตรงนี้นะคะ เป็นแปลงนานะคะ ก็ปลูกข้าวกัน แต่ว่าจะมีคลองส่งน้ำ หว่านไถกัน ตามฤดูกาลแล้วก็ตามวิถีของชาวบ้านชาวนาสมัยก่อน ทีนี้วิถีการปรับเปลี่ยนวิถีมันเปลี่ยนไปเยอะค่ะ ทั้งฤดูกาล มีอะไรเปลี่ยนมากมาย ปีนี้ก็เลยได้แนวคิดว่าเอาเดี๋ยวมาทำ ข้าวนะคะแต่เป็นเขาเรียกว่าข้าวไร่นะคะ ตามพื้นที่ของเรานะคะ เรียกตามภาษา ท้องถิ่นที่เรียกง่ายๆ เป็นข้าวไร่นะคะ ปลูกข้าวไร่ไม่ต้องอาศัยน้ำเยอะนะคะ ไม่ต้องอาศัยน้ำมาก แค่มีฝนตกให้บ้างนะคะ ตามช่วงฤดูกาลนะคะ ฤดูฝนแบบนี้ หรือจะเป็น หมอกนะคะที่ค่อนข้างจับตัวนะคะ เกาะตัวกันหนาแน่นเวลามันร่วงลงมาเนี่ย ก็สามารถเลี้ยง ต้นข้าวของเราได้ การดูแลก็ไม่แตกต่างกับข้าวที่มีน้ำนะคะ เยอะๆ แต่ว่าข้อดีก็คือการทำข้าวไร่เนี่ยใช้ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยธรรมชาติของเรา รองพื้นไว้เลยนะคะ ถ้าเผื่อว่าอยากจะเน้นด้านปุ๋ย เคมีนะคะ ก็ ทำได้นะคะ ของเรานี่เดี๋ยวเตรียม ใช้น้ำหมักชีวภาพนะคะ น่าจะ ใช้สูตรการพ่นวิถีใหม่นะคะ ค่ะก็นำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ